มาเอง
หรือใครจะเพราะพร้อมนะ
พร้อมเลย
น้อง
บอกน้อง เราถึงบ้านแล้วนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับโอเค เยี่ยมมาก ไหนป๊าป๊าดูสิ โอ้ว้าวถึงบ้านแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วทีนี้ใครทำอ่ะ ดูดิ อ้าว ใครมาดูดิ
ถอดรองเท้า
สไปเดอร์แมน
ถอดเท้า เร็วถอดรองเท้า
โอ้ดูสไปเดอร์แมนแล้วมีกับข้าวแม่มาด้วยนะ
ถอดรองเท้า
ดูก่อนดูก่อน
ถอดรองเท้า
ไหนดูสิก่อน
ถอดรองเท้าก่อนมันสกปรกเร็ว
อ้าวมาดูก่อนนะครับ ไหนดูสิ
พูดคำเดียวให้รู้เรื่อง ไปซื้ออะไรมาเหรอ
ไหนดูดิ อะไร แม่มาแล้วมั้ง แม่มาแล้วมั้งไหนดูคุณแม่มาแล้วมั้งลูกคุณแม่มาแล้วมั้ง ตามดิ เร็ว ว้าว คุณแม่มาแล้ว ไหนดูสิ ว้าวว้าวว้าว ไหนทำไมไม่ปิดประตู ซื้อมาตอนไหนเนี่ยลูก ซื้อมาตอนไหน ลูกซื้อมาตอนไหน
อะไรนะพ่อเรียนซื้อมาหรือว่าซื้อให้คนอื่น
ซื้อมา
ต้องกินแต่เผ็ดแหละ
ลูกซื้อมาตอนไหน เอามาก่อนเร็ว
ใช้ประหยัดด้วยนะ ไป
ทำไมแม่
แม่ อันนี้กล่องละอันนี้เอง
เดี๋ยวจะมา
กล่องเท่าไหร่
กล่องละ 60
ของจีนอีกแล้ว
ดูด้วย
เร็ว ว่าไงลูก
น้องนอนเลยรถอะ
เหรอ เอามาลงมานี่ก่อนนี่ครับลูก
รถ
มาดูพี่ก่อน มาดูน้องๆก่อนที่มาดูบีอ่ะ บีต้องมาดูก่อนครับ วันนี้บีได้อะไรมา
อะไรไหนอะไรไหน
เหรอ
ไม่ใคร
รถไว้
ใครทำ
อันนี้ลุงทำ
ทำอะไรวะ
เอามาให้ที่บ้านยาย
อะไรคำก็มวง
แล้วข้างบนทำไมอ่ะ ดูก่อน เร็ว มาดูดิ เอา
มันเป็นสีอะไร
เฮ้ย ร่วงเลย
อ้าวฮ่า
ตอนนั้นผมใช้มานานแล้วทำไมผมไม่ซื้อผมซักเอา
ลงมาก่อนดีครับที่รัก ลงมาลงมา
เอามา
โอ้ยโถ่เอ้ยลงมาลงมา
อะไรหรอ
เป็นไงบ้างเนี่ย
มันไม่เน่าเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอ
มันไม่อยู่ในตู้เย็น
โอ้โห
มาเก็บรองเท้าไว้เข้าที่เร็ว
ทำไม
เอามาดิเอามาดิ
เอาไมสิเหรอ
เอามาดิ
รองเท้าไว้ตรงไหน
รองเท้าอยู่ไหน
รองเท้าต้องเอาไว้ตรงไหน
เก๊กหลอกก่อนดิ
ไปเลย
เอาเร็วมีคนติดตามแล้ว เร็วเร็ว บีจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะ
ทุกคนเลย
เร็ว เออบีจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วเร็ว
ทุกคนเลย
เออมีคนติดตามด้วยเร็ว
เขาจำเอามาดิเอามาดิ
เอามาดิดิเอามาดิดิ มาดิ เร็ว โอ้
สอง สามไป
เนี่ยโอ้โห เรื่องไหนลูก
ใหญ่
โอ้โห
ทาง
ล่วงเลยครับ
ข้ามเลย
โอ้โห
ใช่
ข้ามเลย
อุ้ย
ซื้อที่มันจะมอเหรอ
เอามาดูดิไปดิ
เอารถมาดิ
มา มาดูใหม่ดิมาดูใหม่ดิ
เอามาดิ
เอาใหม่ดิ ทำยังไง
กูว่ามันต้องใหญ่
ไม่ต้องเดี๋ยวตกบันไดนะเนี่ย เร็ว บีร้องเพลงก่อนดิ เอา
จบ
โถเอ้ย เอาใหม่ดิ
เพราะว่ามันใหญ่
เอา
อันนี้มาข้าม อันนี้ควบมาข้าม
เดี๋ยวป้าให้
อันนี้ข้ามเลย
ข้ามเลย
ใหญ่
ได้ไหม
ไม่ได้
ต้องวัด
โอเคทรงผมไม่ได้เรื่องเลย เอาใหม่ดิ
เปิด
เอาตกเลยนะครับ
ตรงนี้ครับ
เออ
จับเลยครับ
บีจะเป็นยูทูบเบอร์แล้ว บอกดิ โอ้โห
ไปสองคัน
เอาแล้วนะครับ
ไปสองคันเลย
ไปสองคันเลยใช่ไหม
สองคันเลย
โอเค เอาอีกไหมเอาไหม
ไอ้
เอาอีกไหมใช่ไหม มาเร็ว
เปิด
โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้เลย แบบนี้ไม่ได้แล้วมานี่ก่อน
ไอ้ที่คันเลย
วันนี้หนูบอกว่าอะไรนะมานี่ก่อนมาหาป้าก่อน มานี่ สัมภาษณ์ก่อน มานี่ก่อน เฮ้ย
นี่
เร็วๆ มาเช็ด วันนี้ Jigsaw ไม่สบายใช่ไหมลูก
อะไร
เออ
มาเลย
มาเช็ดก่อนมาเช็ดก่อน
เหรียญ5 บาทนะ ซื้อปากกา
ค่ะ
โอ้นี้ผมซื้ออัน ยังไม่ทันได้ใช้เลยหายแล้ว
ทำยังไง
อืม โอเค
อะไรดิ
วันนี้แค่นี้พอนะ
ทำมาทำมาละ
วันนี้แค่นี้พอนะใช่ไหมลูก
ทำอะไร
อืม
ว่าทำอะไรละ
อืม
มีไหม
มา ไปเช็ดให้ก่อน ระวัง มาโอ้โหวันนี้ Jigsaw ไม่ค่อยสบายนะครับบอกดิ วันนี้ Jigsaw ไม่ค่อยสบายนะครับบอกดิ
อะไร
วันนี้
มาบ้า
ไม่ใช่วันนี้บอกดิ วันนี้บอกว่า Jigsaw ไม่ค่อยสบายนะครับ
มาพ่อทำไม
ดีไม่สบายนะครับ
มาไหน รถ
ขนมเปี๊ยะ
รถตามมา
ค่อยติดตามนะครับ โอเคไหม
ขยะอย่างคุ้นะ
โอเคลูก
ถ้าไม่มีไฟก่อนนะ
โอเคครับ
ไม่พี่แดง
บ๊ายบายก่อนเบอร์ บีบีบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายตรงนี้ก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะเดี๋ยวเจอกันใหม่บอกดิ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ ขับรถขับรถตู้
ไม่ใช่ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบอกก่อน
เดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวเจอกันใหม่
เอา บ๊ายบายก่อนดิบอกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวก่อนบอกก่อนที่ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
ข้ามไป
เอา บอกก่อนสิบ๊ายบายก่อน
สอง สองบ๊ายบาย
บ๊ายบายมือด้วย
บ๊ายบาย
โอเคนะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่บอกดิ ไม่ใช่บอกก่อนดิเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วยมือด้วย
บ๊ายบาย
โอเคครับ
โอเคครับ
แค่นี้นะ
โอเคแค่นี้นะ
โอเค
โอเค
เจอกันใหม่นะครับ